สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการใช้กล้อง PTZ ซึ่งอยู่หลังห้องเรียนของภาควิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะครับ กล้องตัวนี้สามารถควบคุมกล้องด้วยใช้ภาษาท่าทางนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะควบคุมกล้องโดยใช้การยกมือ ครูผู้สอนจะต้องมาอยู่ที่หน้ากล้องนะครับ ให้เห็นรูปร่างนะครับ ตั้งแต่ครึ่งตัวขึ้นไปนะครับ เห็นไหล่ เห็นแขนนะครับ แล้วก็ศีรษะครบนะครับ ใส่เสื้อสีที่ดูง่ายนะครับ กล้องจะประมวลผลได้ดีนะครับ คราวนี้เราเริ่มกันเลยนะครับ การส่งสัญญาณภาพนะครับ ก็จะส่งสัญญาณเป็นภาษาท่าทางยกมือขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ยบางครั้งบางทีมันจะไม่รับสัญญาณหรือไม่ทำงานเหตุผล เพราะว่าตัวเราเองอาจจะอยู่ไกลจากกล้องมากจนเกินไปนะครับเรามาดูนะครับ ผมจะเข้าไปที่กล้องให้ใกล้ขึ้นกว่านี้นะครับ เรามาที่กล้องนะครับ ให้เข้ามาที่กล้องให้ใกล้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นยกมือขึ้นนะครับ สัญญาณไฟสีแดงขึ้น หากกระพริบแบบนี้แสดงว่ากล้องได้ทำการตรวจจับแล้วก็รับคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเดินไปทางไหนนะครับ สังเกตนะครับ ตัวกล้องก็จะตามมานะครับ ตามมานะครับว่าเราเดินไปทางไหนนั่นเองนะครับ จากภาพนะตอนนี้นะ โอเค คราวนี้ผมลองเดินไปไกลถึงหน้าห้องนะครับ ลองเดินมาหน้าห้องนะครับ ตัวกล้องก็จะทำการซูมและรักษาระยะภาพให้อัตโนมัตินะครับ ว่าตอนนี้ต้องการภาพประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาตรงนี้แล้วนะครับเราดูนะฮะ สัญญาณในการเปิดก็คือการยกมือขึ้นมาให้เห็นหัวไหล่นะครบทั้งตัวแล้วก็มือขึ้นมานะครับ ครบทั้ง 5 นิ้ว ไฟสีแดงปรากฏที่ตัวกล้องนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งซ้ำเดิมมันจึงไม่มีการกระพริบนะครับ เพราะว่าผมจะใช้คำสั่ง 5 นิ้วนี้ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ หากผมต้องการให้หยุดนะครับ หยุดการติดตามนะครับ ยกมือขึ้นมาแต่ว่าเราไม่มี ชูนิ้วขึ้นมาเลย ก็คือเป็นกำปั้นนะครับ ยกขึ้นมา ไม่รับสัญญาณนะฮะขอลองใช้มือข้างหนึ่งรับสัญญาณแล้วนะครับ หากมีการกระพริบ 3 ครั้งแบบนี้นะครับแสดงว่ารับคำสั่งแล้ว ตัวกล้องได้ทำการล็อกกล้องไว้แล้วนะครับ ก็คือจะไม่มีการย้ายตำแหน่งตาม Object หรือว่าครูผู้สอนหรือบุคคลที่อยู่ในกล้องนั่นเองนะครับ โอเคนะ ถ้าเราอยากให้ทำการติดตามอีกครั้งหนึ่งก็ยกขึ้นมาแล้วก็ชูให้ครบ 5 นิ้วนะครับ ไฟสีแดงขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่ารับสัญญาณแล้ว ถ้ากระพริบแบบนี้คือกลับตามแล้วนะครับ อันนี้คือตามแล้ว โอเคนะครับ ยก 5 นิ้วตามนะฮะ ชูกำปั้นหยุดนะครับ โอเคนะตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนมุมมองกล้องนะครับ ให้แคบลงนะฮะ ให้ชูขึ้นมาเป็น 4 นิ้วนะครับ ซ่อนนิ้วโป้งไว้นะครับ ชูขึ้นมา 4 นิ้วนะครับ มุมกล้องจะเป็นมุมกล้องที่เจาะมากขึ้นนะครับ ก็โชว์ครึ่งตัวนะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้เวลาสาธิตถือสื่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นมุมกล้องมุมกว้าง เราต้องการมุมกว้าง แล้วก็โชว์ 4 นิ้วขึ้นมาครับ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ มันก็จะกลายเป็นมุมกว้างมากขึ้น ก็จะเห็นบรรยากาศในห้องนะครับ เวลาทำกิจกรรมต่างๆ จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ชู 4 นิ้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะสลับมาเป็นมุมแคบนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ ตอนนี้พอเป็นมุมแคบการเดินการ tracking ต่างๆนะครับ ก็จะ ติดตามได้นะครับ แต่อาจจะหลุดได้ง่ายนะครับ เวลาที่ใช้มุมแคบนะครับ โอเค เราต้องการจะหยุดนะครับ หยุดการติดตามนะฮะ ชูกำปั้นขึ้นมานะครับ รอให้กระพริบนี่แสดงว่ามันหลุดหยุดไปแล้วนะหลุดไปนะกระพริบนะฮะ อันนี้น่าจะกระพริบแล้วนะครับโอเค อ๋อยังฮะเมื่อกี้ยังกระพริบไม่สมบูรณ์แบบนะต้องเป็นกระพริบ3ครั้งนะครับดูสัญญาณไฟนะครับ กระพริบอย่างนี้3ครั้งแสดงว่าใช้ได้แล้วก็จะหยุดนะฮะก็จะหยุดการติดตามแล้วนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับของตัวกล้อง Auto Tracking ของภาควิชาโดยที่ไม่ต้องมีรีโมทคอนโทรลนะครับเวลาที่นักศึกษาคนไหนต้องการจะให้ติดตามนะครับก็ให้ไปชูมือนะครับยก5นิ้วแบบนี้นะครับก็จะไปตามนักศึกษาคนนั้นนั่นเองรอให้มันกระพริบ3ครั้งที่ตัวไฟก่อนนะครับที่ตัวกล้องมีไฟสีแดงกระพริบ3ครั้งก็จะตามคนนั้นทันทีโอเคนะครับขอให้ทุกท่านเอาไปลองใช้ในกับชั้นเรียนของทุกท่านดูนะครับ